วิธีการย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่าไป iPhone เครื่องใหม่แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ หลังจาก iPhone 13 อยู่ในมือแล้วเนี่ย วิธีการย้ายข้อมูลก็เป็นอีกหนึ่ง topic นะคะ ที่ลูกเพจของเราค้นหากันแน่นอนนะคะ วันนี้เมย์จะพามาย้ายข้อมูลแบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ จาก iPhone เครื่องเก่าไป iPhone เครื่องใหม่ของเราทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้ iPhone เครื่องเก่า อันนี้ iPhone เครื่องใหม่นะคะ เราก็นำมาวางคู่กันนะคะ iPhone เครื่องเก่าจะถามขึ้นมานะคะ ว่าต้องการตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ใช่หรือไม่นะคะ เราก็กดดำเนินการต่อค่ะ หลังจากนั้นจะขึ้นว่ากำลังรอ iPhone อีกเครื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้เราเอาไปสแกนนะคะทำแบบนี้เลย หลังจากสแกนเรียบร้อยนะคะ เครื่องจะเริ่มทำการซิงก์กันนะคะ โดยการตั้งค่าจะแจ้งว่าให้นำ iPhone เครื่องนี้ไว้ใกล้กับ iPhone เครื่องใหม่ในระหว่างการถ่ายโอนข้อมูลนะคะ iPhone เครื่องใหม่จะถามให้เราตั้งค่า Face ID นะคะ เรากดตั้งภายหลังก็ได้ค่ะ ตัวเลือกการสร้างรหัสนะคะ ก็กดไม่ใช้ไปก่อนก็ได้ค่ะ หรือจะสร้างรหัสเลยก็ได้นะคะ เครื่องใหม่จะถามว่าการถ่ายโอนข้อมูลของคุณนะคะ ถ่ายโอนจาก iPhone ใช่ไหม ก็คืออันนี้คือที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เราก็กดถ่ายโอนจาก iPhone ค่ะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขกดยอมรับนะคะ กดยอมรับค่ะ การตั้งค่าจาก iPhone อีกเครื่องของคุณนะคะ ใช่หรือไม่ก็ถ้าใช่นะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ ตั้งค่า FaceTime แล้วก็ iMessage นะคะ Siri ค่ะ ก็การตั้งค่าการใช้งาน iPhone ปกติเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องกำลังถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่แล้วค่ะ เหลือเวลาประมาณ 1 นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้จะเขียนอยู่นะคะว่าให้ iPhone อีกเครื่องของคุณอยู่ใกล้ๆ และเสียบสายชาร์จจนกว่าการถ่ายโอนจะสำเร็จนะคะ บางเครื่องจะใช้การถ่ายโอนข้อมูลนานนะคะ ก็ต้องเสียบสายชาร์จไว้นะคะ แต่ถ้าข้อมูลไม่เยอะก็ไม่ต้องเสียบก็ได้ค่ะ ใน iPhone เครื่องเก่าของเรานะคะ ขึ้นว่าถ่ายโอนข้อมูลสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ iPhone เครื่องใหม่ก็กำลังอยู่ในหน้าจอ Apple แล้วก็กำลังวิ่งโหลดตัวตั้งค่าที่เป็นหลอดด้านล่างนี้นะคะ iPhone ของเรากลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ปัดขึ้นไป บนหน้าจอ iPhone เครื่องใหม่ของเราจะขึ้นว่ากู้คืนสำเร็จแล้วนะคะ ในขณะที่ iPhone เครื่องเก่าของเราก็แจ้งว่าถ่ายโอนข้อมูลสำเร็จค่ะ กดดำเนินการต่อเลยนะคะ ตั้งค่า Face ID นะคะ ตั้งรหัสค่ะ แล้วก็การตั้งค่าปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันดูนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนี่ รูปก็มานะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของคลิปกันนะคะ นี่ วิดีโอ เซลฟี่ live photo ภาพถ่ายหน้าจอจำนวนเท่ากันทั้งหมดเลยนะคะ รายการนำเข้า 31 ทุกอย่างจะเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ นี่ แล้วก็แอปต่างๆนะคะ เราก็กดให้เขาดาวน์โหลด อันนี้ต้องใส่รหัส Apple ID ก่อนนะคะ หลังจากใส่รหัส Apple ID เรียบร้อยนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ใช้งานเครื่องได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้สะดวกมากๆ ก็คือไม่ต้องใช้คอมเลย แต่ว่าจะต้องพึ่งพาสัญญาณ Wi-Fi ที่ค่อนข้างเสถียรนะคะ ถ้าเกิดสัญญาณ Wi-Fi ไม่เสถียรเนี่ย การที่เราจะย้ายข้อมูลก็อาจจะช้าลง แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับท่านที่ข้อมูลเยอะมากๆนะคะ อันนี้จะใช้เวลานานนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite Page ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะ iPhone iOS Thailand มี TikTok แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ